I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับในรายการ Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับวันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้สูตร AND และสูตร OR เอาแบบเจาะลึกนะครับให้เข้าใจกันอย่างถ่องแท้เลยเนาะตอนนี้นะครับพี่มีข้อมูลอยู่ 3 ชุดนะครับก็เป็นชุดข้อมูลที่1นะครับแล้วก็ชุดข้อมูลที่ 2 ชุดข้อมูลที่ 3 ซึ่งทั้ง 3 ชุดข้อมูลนะครับจะมีตัวเลขอยู่ในคอลัมน์ A นะครับที่เป็นคอลัมน์นี้นะกับคอลัมน์ B ที่เป็นคอลัมน์นี้นะครับปกติเวลาพี่เช็คข้อมูลนะครับถ้าพี่ต้องการจะเช็คทีละ 1 ฐานข้อมูลนะครับพี่จะใช้วิธีการนี้ครับพี่พิมพ์เท่ากับเข้าไปเลยครับแล้วก็ไปคลิกนะครับในส่วนของตัวเลขแรกเนาะแล้วก็พิมพ์เท่ากับอีกทีหนึ่งไปคลิกในส่วนของตัวเลขที่ 2 ต่อเสร็จแล้ว enter ครับ ถ้าตัวเลขมันเท่ากันนะครับมันจะขึ้นเป็น true นะครับก็คือถ้าเงื่อนไขที่พี่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับมันถูกต้องเนาะมันจะขึ้นเป็น true ทันทีนะครับแต่หากเงื่อนไขไม่ถูกต้องนะครับมันจะขึ้นเป็น false เห็นไหมครับก็คือตรงนี้สูตรพี่บอกว่า d5 เท่ากับ e5 ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ d5 กับ e5 มันไม่เท่ากันเนาะพอไม่เท่ากันปุ๊บมันจะบอกว่าเป็น false ทันทีนะครับ อ่ะพี่ใส่ลงมาทั้ง 3 อันเนาะอันนี้คือวิธีการอย่างง่ายนะครับในการเช็คสูตรนะครับทีละ 1 บรรทัดนะครับแต่หากเราต้องการเช็คทั้งหมดเลยนะครับว่าชุดข้อมูลที่ 1 ชุดข้อมูลที่ 2 และชุดข้อมูลที่3เนี่ยถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่านะครับถ้าเราต้องการจะรู้ว่าถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่า เราจะใช้สูตร AND เข้ามาช่วย นะครับอ่ะพี่ยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับพี่จะพิมพ์สูตรเข้าไปเลยครับเท่ากับ AND ครับ AND นะครับแล้วเปิดวงเล็บ แล้วพี่ก็ไปทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยครับชุดข้อมูลที่1เนี่ย A มันเท่ากับ B หรือเปล่าพี่ก็ใส่ไปครับ A เท่ากับ B หรือเปล่า เสร็จแล้วพี่ใส่ลูกน้ำครับ แล้วก็ไปต่อเลยครับ ชุดข้อมูลที่2เนี่ย A เท่ากับ B หรือเปล่านะครับง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ชุดที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับ A เท่ากับ B หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วพี่ปิดวงเล็บ แล้วพี่ก็กด enter นะครับ การที่ใช้สูตร AND นะครับ มันจะเป็น true ได้ก็ต่อเมื่อมันถูกต้องทั้ง 3 เงื่อนไขนะครับ ถ้าผิดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง มันจะขึ้นเป็น false ทันทีนะครับ ทีนี้สูตร OR จะต่างกันนะครับ สูตร OR ก็คือตรงเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแค่เงื่อนไขเดียวนะครับ มันจะถือว่าคำตอบนั้นถูกต้องทันทีเนาะพี่จะลองทำให้ดูนะครับ เท่ากับ OR ครับ OR นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปคลิกนะครับที่ข้อมูลที่1นะครับ A เท่ากับ B หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็คลิก เงื่อนไขที่2นะครับ A เท่ากับ B หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เงื่อนไขที่3ครับ A เท่ากับ B หรือเปล่านะครับ แล้วปิดวงเล็บ นะครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะต่างกันเนาะ ทั้งที่สูตรเนี่ยมันเหมือนกันมากเลยเนาะ แค่เปลี่ยนจาก and นะครับ ตรงนี้เป็น or แค่นี้เองครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองดูเนาะ ตรงนี้มันบอกว่าชุดข้อมูลที่2เนี่ย A มันเท่ากับ 4 ใช่ไหมครับ B พี่จะทำให้มันเท่ากับ4นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ B ของชุดข้อมูลที่3เนี่ยพี่มันเท่ากับ1นะครับ พอตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นถูกต้องทั้งหมดแล้วเนาะ ตรงนี้นะครับสูตร AND ก็จะเป็นถูกต้องด้วย เห็นไหมครับ ก็คือเงื่อนไข AND นะครับ จะถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อต้องถูกต้องทั้ง 3 เงื่อนไขนะครับ ส่วน OR นะครับ จะถูกต้องนะครับ แค่มี 1 เงื่อนไขที่ถูกต้องมันก็ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้มันเป็น false นะครับ มันจะต้องผิดทั้ง 3 เงื่อนไขเนาะพี่ลองดู นะครับถ้าผิดทั้ง 3 เงื่อนไขปุ๊บตรงนี้จะเป็น false ทันทีนะครับแต่ว่าถ้าอันนี้ถูกแค่เงื่อนไขเดียวนะครับ ในส่วนของสูตร and นะครับก็จะบอกว่าเป็น false ทันทีเนาะแต่สูตร or จะบอกว่าเป็น true นะครับนี่คือวิธีการใช้สูตร and และสูตร or เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไป adapt ใช้นะครับกับสูตร if นะครับ
合わせて、あー、掴んだ、今度は掴んだ。おおおおお。
This is アメリカと関節が決められてますね。
お、工藤選手も
เดี๋ยวเราลองไป adapt ใช้นะครับกับสูตร if นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับพี่มีการคัดเลือกพนักงานนะครับแล้วก็พี่จะมีพนักงานที่ candidate ส่งมาให้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 5 คนเนาะแต่ละคนก็จะเป็นเพศชายมั่งเพศหญิงมั่งนะครับอายุเท่านั้นเท่านี้แล้วก็สถานะมีทั้งโสดแล้วก็แต่งงานแล้วนะครับทีนี้ คำสั่งที่พี่ได้รับมานะครับพี่จะต้องคัดกรองนะครับคนที่เป็นเพศชายอายุไม่เกิน 40 ปีนะครับแล้วก็สถานะจะต้องโสดเท่านั้นนะครับเพื่อรับเข้ามาทำงานในองค์กรของเราเนาะ อ่ะพี่ก็จะใช้วิธีการอย่างนี้ครับ ถ้าต้องตรงทั้ง 3 เงื่อนไขนะครับต้องเป็นเพศชายด้วยนะครับแล้วก็อายุไม่เกิน 40 ปีด้วยสถานะต้องโสดด้วยเนี่ยพี่จะใช้สูตร and นะครับพี่ก็จะพิมพ์เท่ากับเลยครับ and and นะครับแล้วเปิดวงเล็บ นะครับแล้วพี่ก็จะไปคลิกที่อันแรกเลยเห็นไหมครับอันนี้นะครับจะต้องเท่ากับผู้ชายใช่ไหมครับผู้ชายก็จะต้องเท่ากับ male เท่านั้นนะครับพี่ใส่ไว้ในเครื่องหมายคำพูด male นะครับ เสร็จแล้วพี่ใส่ฟันหนูปิดนะครับเพื่อเป็นเครื่องหมายคำพูดเนาะเสร็จแล้วพี่ก็ใส่ลูกน้ำครับแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขที่ 2 เลยนะครับเขาบอกว่าอายุจะต้องไม่เกิน 40 ปีนะครับพี่ก็จะมาคลิกที่อายุเห็นไหมครับจะต้องอะไรครับไม่เกิน 40 ปีก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 40อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ 40 ปีนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำครับสถานะจะต้องโสดเท่านั้นนะครับก็คือสถานะคือตัวนี้นะครับจะต้องเท่ากับ single นะครับ single นะครับ single เนี่ยครับครบ 3 เงื่อนไขแล้วเนาะเงื่อนไขแรกจะต้องเป็นผู้ชายนะครับเงื่อนไขที่ 2 จะต้องอายุไม่เกิน 40 แล้วก็เงื่อนไขที่3นะครับจะต้องโสดเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วพี่ปิดวงเล็บ enter ครับ คุณไพวันเนี่ยครับเขาเป็นเพศชายจริงนะครับแต่อายุเขาเกิน 45 เห็นไหมครับมันจะขึ้น false ทันทีเนาะ สมมติพี่ลองเปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนเป็นคนที่ชื่อมลฤดีมลฤดีเนี่ยอายุ 25 ไม่เกินก็จริงนะครับสถานะแต่งงานแล้วนะครับแถมยังเป็นเพศหญิงอีกเนาะก็คือเข้าแค่เงื่อนไขเดียวอีก 2 เงื่อนไขไม่เข้านะครับดังนั้นตรงนี้เราใช้สูตร and นะครับเดี๋ยวพี่ใส่ตรงนี้เพื่อเตือนความจำนะ เราใช้สูตร and นะครับดังนั้นตรงนี้นะครับมันก็เลยมองว่าเป็น false นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะใช้สูตร and ปกติเนาะเราจะนิยมใช้ควบคู่กับสูตร if นะครับพี่ลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับใครยังไม่เคยเรียนสูตร if นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนเนาะวิธีการใช้สูตร if ก็จะง่ายๆนะครับเราพิมพ์ if เข้าไปข้างหน้าเลยนะครับแล้วใส่วงเล็บเปิดเนี่ยครับ if แล้วก็เงื่อนไขนี้นะครับถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับเราใส่ลูกน้ำตามหลังเนาะแล้วเราก็จะบอกว่าคัดเลือก นะครับคัดเลือกเนาะ แต่ถ้าเงื่อนไขนี้นะครับ and ที่ว่านะครับมันเท่ากับ false หรือไม่เป็นความจริงนะครับพี่จะให้มันขึ้นว่า ปัดตกนะครับ พี่คลิปคันสดๆนะมันอาจจะฟังดูไม่สอดคล้องเท่าไหร่เนาะก็คือถ้าเงื่อนไขมันถูกต้องนะครับถูกต้องทั้ง3เงื่อนไขเนี่ยพอใช้สูตร AND เนาะถ้าถูกต้องทั้ง3เงื่อนไขนะครับมันจะขึ้นว่าคัดเลือกนะครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งนะครับพี่จะบอกว่าปัดตกไปเลยนะครับแล้วพี่กด enter เห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนนะครับเป็นคนชื่ออานนท์ คนชื่ออานนท์นะครับก็ถูกปัดตกเหมือนกันเนาะเพราะอะไรเพราะว่าเขาอายุ44ปีนะครับอายุเขาเกิน40เห็นไหมครับลองเปลี่ยนเป็นคนที่ชื่อวีระชัยวีระชัยได้รับคัดเลือก วีระชัยได้รับคัดเลือกเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นเพศชายเนาะอายุไม่เกิน40สถานะโสดนะครับก็ประมาณนี้เนาะการเอาสูตร and or นะครับมา adopt ใช้นะครับ adopt ใช้ร่วมกับสูตร if นั่นเองนะครับ หากน้องๆชอบใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมแชร์ความรู้นี้นะครับให้กับเพื่อนของเราเนาะเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันนะครับแล้วก็หากน้องๆนะครับมีคอมเมนต์นะครับหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับมาช่วยพี่ได้เนาะอยากจะรู้สูตรไหนเดี๋ยวพี่จะทำคลิปนะครับสอนวิธีการใช้งานในสไตล์ของพี่หนึ่ง First One ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ